มาจากกินข้าวได้หมดเลย
ข้ากินเขา
กินข้าววัดเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยนะกินข้าว
กินข้าวจ้ากินข้าว
มา กำลังกันเลยครับยายบรรยากาศที่วัดเด้อพี่น้อง FC มาเอาบุญ ไม่เอาบุญ
บรรยากาศอยู่วัด
บรรยากาศที่วัดเพิ่นว่าต้องกินเขาก็จะ ได้โชค อันนี้
อย่างว่า
แกงหน่อไม้พี่น้อง FC เอ้ย แกงหน่อไม้ สวัสดีค่ะ
ตรงใกล้บ้าน
ต้มไก่บ้านแม่เราอยากมาต้มไก่บ้านมาหาให้ กินเขากับคำแก้วพาเพื่อนพี่น้อง FC
ไม่ได้กินข้าวนอกบ้าน ข้าวนอกบ้าน
ยายจะมากินไม่ได้ มื้อนี้ประเภทนี้ยังก็มาหาอย่างบุญข้าวสากเลย
บุญเข้าสากพี่น้อง
มื้อนี้เมื่อออกบุญใหญ่บุญข้าวสาก
ครับผมเนาะ บุญเข้าสากครับ
หลังทำบุญแล้วเพิ่นก็ว่าให้มากินข้าวกินน้ำก่อน
ครับผม
เอาโชคเอาชัย
กินเข้าวัดพี่น้อง
เอาวัดมาให้มื้อนี้อยู่วัด
กินเข้าวัด
กินข้าววัดมื้อนี้
เอาว่าทำบุญเฮ็ดจิตใจให้มันสบาย
ค่ะอันนี้
เอาจะเอาเงินล้านไปฝากพ่อแม่พี่น้อง
วันสบายสบาย
เอาเงินล้านไปมื้อนี้ค่ามาขอโศกขอหมันเนาะ อยู่วัด ที่ถ้าพ่อแม่พี่น้องที่เขาว่าติดตามรับชมรับฟัง เอาเงินล้านพี่น้องมื้อนี้
โอ้เงินล้าน
เออ
นี่บ่ละคำแก้ว
เออเอาเงินล้านเนาะ เพราะว่าเอาแบบ ปังๆเลยสำหรับ แนวทางที่เฮาที่หามาฝากกันเฮาเป็นซ่องแนวทางเนาะ
เออ
บ่แม่นซ่องกันแนวอื่นนี่พี่น้อง
แล้วกินแล้วกินได้ไหม
เออน่ากินก็ได้ แต่ว่าเฮาประเด็นเฮาคือต้องหาแนวทางพร้อม
เฮ็ดแมน
มาทำบุญทั้งที่พี่น้อง
เอาบุญใหญ่มาฝาก แซ่บแซ่บพี่น้อง คำแก้วแบบกินคำหน่อยหน่อย
อยากจะกินข้ามไง
เรามาเราหยัดบางงามบอกกล่อง
<laughs> เออ
นี่เมื่อคืออยู่
เออ
มันก็เก็บชาแนลเนี่ย
เดี๋ยว
คือเก็บหนึ่ง
FC สิเว้าพื้นอีกล่ะเนาะ
มันคือเก็บหนึ่งหกหาเนี่ย เก็บหนึ่งหกหา เป็นทับปกติ <laughs> ไก่กินคำใหญ่
สาธุกินข้าวไงเจ้
แม่ แม่ยำไหมแม่มากินไหมแม่
เขาซุกแล้วว่าซั่นเขาอัน
เขาซุกแล้ววะแม่นี่ก้องเขา
เขาฮ้อนเพิ่นเอาเขาฮ้อน
ก้องเขาไปใส่ตัว
ใส่เมียหลายก็มา
มาเลยพ่อเด้อ
เอาตามสบายครับตามสบาย
<laughs>
มีอิ่ม
สาธุค่ะพ่อ อันนี้เขาเอิ้น
ตอกแตกบ่
เขาตอกแตก
บ้านเขาเอิ้นเขาตอกแตกพี่น้องพี่
บ้านเฮาเอิ้นเขาตอกแตก
เขาตอกแตกพี่พ่อ
ภาษาไทยเอิ้นเขากระยาศาสตร์
โอ้เข้ากระยาศาสตร์
โอ้เข้ากายาศาสตร์
ครับ
อยู่วัด
ข้าวตอกแตกบ้านเฮาเอิ้น
กินอยู่น้ำวัดมัน
แต่ว่าอัน การปรุงบ่คือกัน
ครับพ่อบ่คือกัน
การปรุงบ่คือกัน
การปรุงไม่เหมือนกัน เป็นยังไงคือบ่คือกันพ่อ
บางคนก็ใส่ในถั่วดิน
ส่วนผสม
บางคนก็ใส่ในถั่วดินหลายบางคนก็บ่ใส่เลยก็มี
ส่วนผสมบ่คือกันเพิ่นว่า
บางคนก็ใส่น้ำตาลปี๊บบางคนก็ใส่น้ำตาลทราย
โอ้ส่วนผสมบ่คือกัน
ครับผสมบ่คือกัน พากันมาแต่ไสครับนี่ คุ้มไหน
อยู่บ้านเฮาอยู่แล้วพ่อ
บ่คุ้มไหนคือบ่เห็นนะเทื่อ
ครับ
กลุ่มใด
คุณยังไงล่ะครับ
โอ้เป็นเคยใหม่
อืม
เป็นเคยใหม่มาอยู่แถวนี้
โอ้เป็นเคยไหมคุณแม่นี่มาแล้วแม่เห็นบ่นี่
เออเพิ่ง
เคยไหมมาอยู่แถว
เป็นเคยไหม
เป็นเคยใหม่มาอยู่มา
นี้ว่าซั่น
เพิ่นบ่พ่อว่าบ่เห็น
ฝากตัวเพิ่นพ่อ
ขอฝากตัวกัน
เออ อืม
เอา
บ่ถามกันเพื่อที่จะรู้จัก
จ้าพ่อนี่ละ
ครับผมนั่นแหละก็มาอยู่บ้านเฮานี่แหละพ่ออยู่นำกันนี่แหละอยู่คุ้มนี่ละ
เออ
คุ้มมันใดคุ้มมันท่อนมือคือร่องกษัตริย์
บ่
มาแม่มาแม่
ทางลง
มองทางแม่สำเภาแหมพ่อ
ลงขาสัตว์บ่ มาอยู่ใหม่
โอไปทั้งสำเภา
อืม
เอาขอบคุณมากครับ
สาธุสาธุ
ได้แล้วเขาวันสิกินเขาได้บ่
เอ้า
อืม
กินยังไงพ่อ
หาจานก่อน
ของหัน
ยายอัดมาให้เต็มที่เลยคุณ ละ โอ้แซ่บหลายพี่น้อง FC
กินคำใหญ่ๆ
มึงเขากันพี่น้อง
อายออกทวนๆ
ไอออกเพื่อน
อืม ฮ้อนเด้อติบ่เป็นหนาวเด้อติ
ร้อน
กินอิ่มกินเต็มเลยสิพาไปขอโชคพี่น้อง
เมื่อกี้มันหางของอะไรมันต้องซี สวัสดีได้พี่น้อง FC ได้มื้อนี้ มากินข้าวอยู่วัดพี่น้องเอาบุญหลังเอาบุญแล้ว
อืม
เขาก็งามงามแม่เพิ่นก็เฮ็ดให้มาใหม่พุ่นน่ะอายทวนๆอยู่พี่น้อง FC คำแก้วกินคำใหญ่ใหญ่ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเพิ่นสิพาไปเอารางวัลใหญ่
บ่อายเด้อ
อืม
มากับคำแก้วพาเพลินมื้อนี้
อืม
ทีมงานมาให้มากับคำแก้วพาเพลิน อีกช่องนึงไปทางไหนบัวอัน ทันเปลี่ยนไปทางไหนบัว
มีแมวแล้ว
แมวก็มีอยู่ด้านหลัง ต้มไก่พี่น้องมีต้มไก่
อ้าวเด้อข้าวกินมื้อนี้ข้าวกิน ปลา ปลา เขา
กินกับต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ อย่างน้อยไว้ก็มีลาบก็มี ทำยังไง เอาปกติก็มักแต่คำแก้ว สดจังไงมันจะเสียใจจัง
สดอยู่มันแซ่บอยู่เด้ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ บ่ไหว
อืม
เอาคือบ่กินข้าว
ครับ
มันกำลังเอาเงินล้านอยู่
อืม
<laughs> ก็ได้ดังขนาดนี้เลยหรือว่า
ใหญ่ เอาเงินล้านแล้ว
คำแก้วนี่คือว่า ถือดีแท้
คำแก้วยังไงคำแก้ว
เจอจ้าบ้านเลขที่583
ป้าดตัว
งวดนั้น ได้จ้ะ
ปะโท ว่าเป็นสามตัวคนบ่
คำแก้ว คำแก้วคือ
เออ
583มันออก
สามตัวพอดี
งวดก่อนๆงวดก่อนนี่
583มันสามตัวพอดี
สามตัวตรงๆแม่นจ้ะ
เออมา83อีกงวดที่สองน่ะลาง โอ้
ได้อีก
บัดนี้แต่เพิ่นมั่งมาเก็บเงินล้านพี่น้อง
พี่น้อง เออ
FC ถามหาอยู่ว่า ไปทางไหน
583เลยสามตัวได้ด้วยน่ะ
โอ้บ้านเลขที่สิ
จ้า
ว่าหันกับ83นี่ลาง
ปาดโทษปาดโทษ
ปาดโทษปาดโทษ
คำแก้วพาเพื่อนไปหา83มันจะพี่น้อง
คุณไปมั่งอยู่ไสมาเนาะบาทนี้เนาะ
ใจมาก
583
โอ้มันจัง
ฝันบ่
แม่นจะทั้งฝันน้ำแต่ว่าหันมาเว้าออกแล้วไปทางอื่นจ้ะ
ได โอ้ ยาแต่ถือเขียนตั้งสั้น
อืมแบ่งปัน
เบ้าแล้ว FC ถือกับหมดประเทศว่าสัตว์ตัว
อืมแม่น
อ่า
เพราะมันจะได้เป็นสะพานบุญ
ฝันจ้ะฝัน
มันจะมารับด้วยผู้เดียวจะได้เลยเนาะต้องแบ่งผู้อื่นพร้อมความด้วย
ฝันเพิ่นมาหาเพิ่นมาหาเพิ่นแล้วว่าอยู่เฮียนหลังนี้ล่ะว่าซั่นเด้
ปูมาหา
แม่นจ้ะเฮียนหลังนี้ล่ะ
โอ
อยู่เฮือนห้ลังนี่แหละว่าซั่นพี่น้อง
583เฮียนหลังนี้ก็สิเป็น583ตัวบ่แม่นแนวอื่น
เออ
ก็เลยว่าจังซี่
โอ้
ก็แล้วตีเอาเลยเจ้าของนี่
โอ้บ้านนี่คือบ้านเลขที่สามตัวเลย
แม่นจ้ะ
บ้านเลขที่เพิ่นหา83พี่น้อง
น่ะ ได้สามตัวไปแล้วนะ
งวดนี้นำ85จ้ะงวดนี้
ส่วนตัวคำแก้วเพิ่นมัก85
ส่วนโตจ้ะส่วนโต
อืม
เพราะว่ายังต่ำตามบ้านเลขที่อยู่จ้ะ
โอ้เพิ่
เพราะว่า883ก่อนแล้วเนาะ
นมาบอกแค่เดียวบ่
แม่นจ้ะ
อืม
มาบอกเธอเดียวถือสองงวดซ้อนแล้ว
สองงวดซ้อน
แม่นจ้ะ
อ่า
583ของคำแก้วตรงกับของเขากัน783เนาะไหมเนาะ
อ่า แต่ของเพิ่นเขาสามตัวเด้
ของคำแก้วเขาสามตัว
อ่าสามตัวคนเด้งวดนั้นแต่ว่างวดนี้งวดที่ผ่านมา83ลาง
จ้ะ
อืม
อ่า สองงวดแล้วเด้ งวดนี้นี่ข่าวว่าแต่ไหนก็จะเอาตัวเก่า
เอา85จ้ะงวดนี้
เออ
85
วันนี้85
อ
ส่วนตัว
ื
จะเอา 85
ม อืม
เอา85งวดนี้เพิ่นว่ามังไว้85บ่มาให้
อืม
มังไว้แล้ว
คำแก้วของคำแก้วได้พี่น้อง FC งวดที่แล้ว
อืม
583ตรงๆเป็นบ้านเลขที่
บ้านเลขที่เพิ่น
กูมาบอก
จ้ะ
มันสิออกอยู่นี่แหล้วว่าซั่น ถ้าออกของเพิ่นอีหลีอะ
อืม
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง FC เด้อกินกันกินข้าวไปน้ำเบาเรื่องโชคโดมานไปน้ำพร้อม แนวทางจากคำแก้ว งวดที่แล้วเพิ่นถือ 583
อัก อักเอาสองงวดซ้อนแล้วพี่น้องอืม
อักเอาจ้ะอักเอา
83ถือมาสองกันย้อนบ่ได้มาเห็นเฮ็ดคลิป
อืม อ่า
เพิ่นถือเลขคัก
ว่าเ
เอาไปเฮ็ดงานจะเฮ็ดงานนำ
พิ่นรวยแล้ว
เพิ่นรวยแล้วบ่มาหาหยัง
เพิ่นรวยตัวถือสามตัวเนาะ583พุ่นเนาะ
ง่ายๆ
อืมนั่นปาดอีเด้อพี่น้องเห็นบ่น่ะ
เอาลงแต่เฟซจ้ะบ่ได้เอาลงอันนั้น
อ
เอาลงแต่เฟซ83
ืม โอ้
83ว่าตอนมันออกเลขลางได้มาหาหยัง
ว่าหันเตีย
แม่นเลขล่างจากงวด
คำแก้วพาเพลิน
วันหนึ่งนี่งวดวันหนึ่งนี่
ไปกดติดตามช่องเพิ่นก็ได้คำแก้วพาเพลิน
อะไร คอยเก็บของ
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษ อย่าพลาดเด็ดขาดวันนี้มักตัวเล็กกว่า
85จ้ะมัก 85แม่น
85โคโล
โอ้ก็คือวนเอาอยู่ในบ้านเลขที่
แม่นจ้ะ
อืม
วนในบ้านเลขที่อันนี้ซื้อ683มันบ่ได้583
โอ
โอ้ยมัน้มีหก
แม่นมันมี6เขาก็เอา683
งวดที่ผ่านมา
แม่นจ้ะอันนี้
เราก็ได้เท่าไหร่ 83
6วันที่แล้วเด้
แสดงว่างวดนั้นงวดมันออก 583 3ตัวตรงเลยเนาะ
เขาแต่เอาลง งวดวันที่1 นี่ล่ะ
สามตัวตรง
แม่นจ้ะ
แต่งวดว่าหันได้รัฐบาลเนี่ยนะ
เป็นลาง
83น่ะ
จ้ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย ฝันดีเพิ่นอาเก่าพี่น้องเนาะ เพิ่งอยู่นี่พี่น้องเนาะ
บ่ลงคลิปจ้ะบ่ได้ลงคลิปให้
ก็ยัง
บ่ได้ลงคลิปให้
อืม
กับต้มไก่พี่น้อง เห็นเรากินว่าพี่น้อง
โอ้ยคือเฮ็ดเสียงดังขอโทษหลายๆเด้อ
เอาไปยังได้แม่ตามสบายได้แม่
มันเกือบตัว
เอาผู้ใดมักนำเนาะ
ยับเข้ามา
ครับ
5885
5885ของคำแก้วเด้อ
ของคำแก้วเพิ่นเนาะ
จ้า
เพิ่นไปอักเอาผู้เดียวจะได้ต้องให้ FC
มาแม่มาแม่มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถือนำตัว
มานั่งนี่
พี่มา
มานั่งนี่มานั่งนี่
มามา
บ่ มานั่งนี่
มา
ได้ตัวดีบ่ก่อน ได้ยังดีบ่
สิพาไปจุดยูเพิ่นบ้านสิพาไปยูนั่นแม่เนาะกินข้าวสักวันเพิ่นว่า
โอ้ยตี โอ้ยตี มาให้กินของก่อน
เพิ่นว่าไอ้มากินข้าวสักวันเพิ่นจะสิพาไป
น้ำแข็ง น้ำแข็งออกไหมออกไหม
ปากเข้าซื้อแม่น้ำแข็งมาสั่นพี่น้อง
หัวเย็นช่วยๆไปแล้ว เอ้ยอันแกงเขียวหวานไปดีเด้อ บอกแกงเขียวหวานไปหาเราเนี่ย
บ่
ยิ้มเลยได้หนึ่งพัน
ร้านก็ไม่กิน ไส้ก็ไม่กินเลย
อันนั้นเขากิน นั่นหรอก
เอาอย่าลืม8558เนาะพี่น้องเนาะ ของคำแก้วผ้าเพื่อน
ตาม 8558จ้ะเพราะว่ายังไม่ได้คิดว่าบ้านเลขที่ไม่มันก็วนอยู่นี่
แต่ว่าปีนั้นเขามาเอา
แต่ว่าทะเบียนรถ661ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
อืม
มันจะได้ตามกันอยู่ตอนนี้
โอ้
661มาเนี่ยมองหันกับ661เนาะ
อืม
ตรงกันกับเลขทูป
061ตาม
อืม
ตรงกันกับเลขทูปความหมาย
จ้าตาม
ทุ่มหมดนี่
แต่ว่างวดนี้ดังถือว่าดังเลย
เงิน
เนาะ6116กระแสมาแห้งพี่น้อง
กระแสมาแรง
เนาะ
เวลาจุดทูปเมื่อนี้ก็มาแรงแซงโค้งเด้
ก็หาเบิ่งเอา พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเอาครับผมเนาะให้เป็นแนวทาง
หรือว่ามักน้ำแต่ว่าเลข85มันเคยออกช่วงทั้งสี่ที่มาเองปีนั้นเขามาเอาบุญเขาสากเนาะ
เออ
เลขมันออก85
อืม
แต่ว่ามันปีที่แล้วปีก่อน
ดูก่อนครับ
ปีก่อน มันย้อนขึ้นมากปะ
อืม มันตกมาถึงช่วงพอดี
85 อืม